โอ้โห
อ๋อนี่แม่นคือ 7 นาทีคือกันให้แหละ <laughs> ตี
อย่าปากอย่าปากก่อนอย่าปาก ดีบดีขนาดคนนี้ดีบดีขนาดตัวเก่งในพือ ให้แข่งกันได้ไผ่ซีสนะ สิ่งนำเลิก นี่ขึ้นแล้วว่ะเลมสเตย์กับ เจอกับ จอร์ซีน่าคือโปรเตนสัน
ถ้าเพลงจบแล้วถ่ายคลิปจบเลย
โอ้เดาขนาดคนนี้
เนี่ย7 นาที
กูเอานี้ให้มันจบก่อนทำเป็นมาสินะ
กูหาก่อน เกมอย่าเทน้ำผิดแม่มันสิเปียกวะ เปิดไปได้สัน
โอ้ยจอซีน่าโอ้ยเลเขาบอกว่าวันร้อนเมื่อกี้ดิผม
ไม่จอร์ซีน่า
ละเมอหลับ เมื่อกี้นี่
เลมาสเตริโอ
โอ้ยโอ้ย จอซีน่ามาไงโอ้ยเต็มแล้วจอซีน่าเสื้อสีชมพูนะครับ
เลมาสเตริโอกับจอร์ซีน่าเต้นเพลง7 นาที
เลด เสื้อสีส้มออกลายสีขี้
เยอะมากนะเยอะมาก
โอ้ยมีจอซีน่าตีนกาเล่นครับ ตรงเก่งในพือ โอ้ไอสัตว์พูดก็ตีนกันไปโอ้อยากไม่เรื่องนี่ปีตบเลยโอ้โห เอาไปโวยวายกันแล้วครับ จอซีน่าบอกว่ามึงอย่าเต้นท่ากูท่ากูท่านี้กูฝึกมาจากญี่ปุ่น นี่กูจะถืออาวุธฆ่ามึงนะ โอ้โหมาโวยวาย โวยวายครับจอซีน่า โอ้โหท่าหน้าตาสวย เลมสเตโย ไปตบไม่เลมสเตโยเต้นกายดูหน่อยเลย
เกมเอาไม้หิมเอาไม้หิม
ดูนะครับ แม่โอ้ย เป็นอย่างนี้เป็นชิคล่าอย่างดี โอ้จอนไม่ขึ้นทำอะไรใส่ดักไปนั่งเต้นหน่อยนี้ โอ้เปรมบอกไปหาหน้าผู้ผายเมื่อวานกูขี้หลังงัวไอ้เปรมขี้หลังงัว
ค่ะ
คักเลย กูว่าข้าขี้
อย่า
โอ้ย โอ้ยข้าขี้ดิบ
กูจะถ่ายคลิป